นี้พี่มาดีน้องมีตังมาทำอะไรครับ ไหนไหนไปไหน
ไหนไปไหน
จะไปไหนคะ
จะพามาชม
ไปไหน ชมอะไรครับ
โคกหนองนาอยู่ที่บ้านคุณยา
คุณย่าคุณปู่คุณย่าที่จังหวัดอะไรคะ
จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ
อำเภอ
อำเภอกุชินารายณ์ใช่ไหม
อำเภอกุชินารายจังหวัดกาฬสินธุ์อยู่ที่บ้านหนองห้าง นะครับนี่ยังไงน้องมีตังน้องมีตังสวัสดีครับกันสวัสดีครับกัน อ่าไปไปดูไปดูนี่ก่อนสะพานก่อนเราไปดูสะพาน สะพานทางนี้ทางพานทางนี้ทางนี้สะพานสะพานขวามือขวามือ อ่าสะพานที่สะพานโบราณ ฮะ อะไรเป็นไรเจ็บอะไร
อุ้ยเป็นไรอ่ะ
อ่าเอาเดินไปเดินกลับเดินไปพี่ดีเหรอ
เป็นอะไร
เป็นไรน้ำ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 โอ้น้ำน้ำจับ
ไหนไหนออกยัง
ออกหรือยังเอาดูดูให้น้องหน่อยมีน้ำจับ โอเคโอเคอ่ะจับเอา เอาเจ็บเร็วพี่ดีเก็บน้องเร็ว เป็นไร
ไปเลย
อ่าไปดูสะพานดิไปดูสะพาน
ไปไป
ดูสะพานสะพานโบราณ
ท่านผู้ชมไปดูสะพาน
อ่าพาท่านผู้ชมไปดูสะพาน
ท่านผู้ชม
อ่าไปดูที่รถใครรถใครตรงนั้น โอ้โห ท่านผู้ชมดูสะพานโบราณตอนนี้เราเดินมาถึงไหนแล้ว ทางลงสะพานโบราณดูดิสะพานโบราณหู ดูดิไปดูดิ น่าเดินไหม
ดู ค่อยๆเดินนะเดี๋ยวล้มไปไปจับมือเพื่อนดีไป
เดินไปเดินไปเดินไป
เดี๋ยวล้ม
สะพานโบราณ ไม่รู้รถใคร รถใครมาจอดอยู่ โอ้รถพี่รถพี่แล้วครับ ดูสะพานค่ะ
จะตก
ไม่ตกให้พี่มาดีพาเดินดูสะพานโอ้โหระวัง
โอ้โห
จับมือกัน อ่าเดินจับมือกันไป
ค่อยๆลงนะ
จับมือกันไปจับมือกันไป
ถึงบ้าน
อ่าลองเดินไปเดินดิสะพาน โอ้โห
ค่อยๆ
สะพานโบราณ อายุนับร้อยปี โอ้โหเลยลองพี่มาดีน้องมีตังลองเทสเดินดูทดสอบการความแข็งแรงของสะพาน
ลองลอง
โอ้ ระวังนะครับพาน้องเดินไปอ่าเดินไปให้สุดแล้วก็เดินกลับมา ชุบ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  โอ้โห
เดินได้ไหม
นะฮะสะพานนี้ก็มีน้ำระหว่างทางก็มีน้ำ
ข้ามไป
แล้วก็ดูดิครับโอ้โหต้องใช้ความระมัดระวังใช้สติ ในการเดินด้วยความระมัดระวังประมาทไม่ได้เลยนะครับ อ่าใช่มีน้ำเต็มเลยเนี่ยถ้าตกลงไปก็เจอน้ำอ่าเดินกลับมาทีนี้เดินกลับมา
นี่มาเดินกลับไป
เดินกลับมาเร็ว เดินกลับมาแล้วเดินกลับมา
ไปอะไร
ทางนี้ก็กลับมา
เดินกลับมา
งั้นน่ะ
ทางนั้นก็เป็นบ้านบ้านคนนี่แหละ
ไปบ้านหน่อย
ใช่ทางไปบ้านทางไปบ้าน เดินกลับมาต้องระวังระวังนะครับสะพาน
ระวังระวัง ค่ะ
สะพาน อืมค่อยๆนะค่อยๆนะ ค่อยๆเดินนะค่อยๆเดินนะ
ก้าวไป
อืมเก้าเก้าเก้าเออระวังระวังระวังลองตกลงไปตกน้ำเลย
ตายเลยนะ
ไม่ตายไม่ตาย ไม่ตายไม่ตายหรอกไม่ตายหรอกแค่ตกแค่เปียก โอ้โหดูดิดูดิ โอ้โหพี่มาดีน้องมีตังเดินด้วยความระมัดระวังมากสะพาน
ก็จมน้ำเลย
โอเค
อ่าโอเคโอเคผ่านแล้วผ่านแล้ว
ผ่านแล้ว
ผ่านแล้วผ่านแล้วโอ้โหเยี่ยมโอ้โหถอนหายใจเลยวิ่งไปแล้วครับวิ่งไปแล้วครับวิ่งไปแล้วครับโอ้โห
เดี๋ยววิ่งแล้วเดี๋ยวล้ม
เดี๋ยวล้มเดี๋ยวล้มเดี๋ยวล้ม
ไปทางนี้กันท่านผู้ชม
ไปทางนั้นไม่ได้เป็นป่าทางนั้นเป็นป่า ท่านผู้ชมพี่มาดีนำทางทำทางเลย นำทางเลยค่ะ อุ้ยทำอะไรเนี่ยเป็นไร เมื่อยเมื่อย น้องมีตังเมื่อย
พักก่อน หยุดพักก่อน
หมดแรงแล้วใช่ไหม หมดแรงแล้ว
นอนดีกว่า
โอ้ทางดูทางซ้ายมือทางซ้ายมือนี่ก็เป็นป่า ป่าต้นยางค่ะนี้
ท่านผู้ชมเสือจะออกมาแล้ว
คุณปลูก คุณปู่คุณย่าปาก ปลูกไม้ยางนาเอาไว้ฝากไว้เป็นธนาคารต้นไม้เลยเต็มเลยเป็นป่าเลย
ท่านผู้ชม ท่านผู้ชม ท่านผู้ชม
อะไรคะ
เสือจะมาแล้ว
โอ้ยเสือมีด้วยเหรอ
มีเสือด้วยเหรอ
นี่วิ่งแล้ว
วิ่งแล้ววิ่งแล้วมีเสือด้วยไปเลย โอ้โหมีเสือด้วยมีเสือด้วย
ว้าว
โอ้โหมีเสือน้อยเสือน้อย เสือน้อยว่าว่าเลยเสือน้อยเสือน้อยโอ้โหดูเสือน้อยเสือน้อย โอ้พี่มาดีเสือน้อยเสือน้อย
เสือน้อยน่ากลัวจังเลย
อ่ะเสือน้อยวิ่งอ่ะเสือน้อยวิ่งเลยวิ่งนำหน้าเลยเสือน้อย
วิ่งนำหน้าไปเลยเสือน้อย
โอเค
วิ่งเลยวิ่งเลยวิ่ง
เสือน้อย เสือน้อยไปแล้วเสือน้อย โอ้โห ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วอย่าวิ่งเร็วอย่าวิ่งเร็วไม่ทันละ
วิ่งเร็ววิ่งเร็ว
โอ้โหไปเลยค่ะนำไปเลยพี่มาดีน้องนำไปแล้ว
วิ่งไปแล้วท่านผู้ชม
ไปมีข้างหน้าข้างหน้ามีภูเขาด้วยใช่ไหม มีภูเขาแล้วก็มี สวน ผลไม้เต็มไปหมดเลยรอพี่ด้วยรอพี่ด้วย
รอพี่ด้วย
อ่า เดินช้าๆเนี่ยระหว่างทางก็จะมีต้นอะไรมีต้นลำไย ลำไยกำลังเป็นดอกเลยนะท่านผู้ชมอันนี้ต้นอะไรคะ ต้นหญ้าต้นหญ้าดอกหญ้าดอกหญ้าป่าดอกหญ้าดอกหญ้านาเลยตอนนี้ไปเลยเดินไปแล้วไปพาท่านผู้ชมไปดูซิโอ้โหมีมีดอกหญ้าเต็มเลย โอ้โห
เฮ้ยท่านผู้ชมน้องเยี่ยม
ฮะน้องเอียบอะไร
น้องเลย
<laughs> นั่งเลยนั่งเลยโอ้แสดงว่ากินน้ำเยอะ
น้องน้องพูดผิด
น้องพูดผิดน้องเลย ท่านผู้ชมคะ ท่านผู้ชมโอ้มีเยอะเลยอ่ะเดินไปแล้ว
ได้อะไรมาด้วยเนี่ย
สวยงามเลยสวยงาม สวยงามเลยค่ะนี่ถึงสวนแล้วทนสวนแล้ว
กับข้าว
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา เลี้ยวขวาเร็ว อ้าวเดินต่อไปดิ เดินต่อไปเดินต่อไป นี่เลี้ยวขวาขึ้นนี่ตัวนี้ขึ้นเลยขึ้นชมสวนเนี่ยขึ้นเลยแล้วก็เลี้ยวซ้ายนะขึ้นไปเลี้ยวซ้าย
ได้ไหมนี่
ขึ้นได้ขึ้นได้ขึ้นเลย อ่า
โอ้เดี๋ยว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 
ระวังระวัง ระวังระวัง
ไม่ได้ไม่ได้มัน
มันเป็นปัญหาอุปสรรคหรือเปล่าอ่า
ทางนี้
ต้องใช้วิธีการเดินให้ผ่านยังไง โอ้โหเดินยังไงให้ผ่านอ่ะขึ้น
โห ก็ยากเหมือนกันนะ
ใช่ไหมขึ้นมาขึ้นมาเร็ว ไปขึ้นไปอ่าเลี้ยวซ้ายขึ้นไปแล้วเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
โอ้ย
เลี้ยวซ้ายทางนี้ทางนี้เลี้ยวซ้ายทางนี้
ซ้ายไหน
นี่โอเคเดิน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 
ขึ้นมาท่านผู้ชม
ขึ้นผู้ชมขึ้นไปตามนะครับขึ้นไปตามพี่มาดีน้องมีตังตอนนี้ตอนนี้ พี่กับน้องกำลังเดินชมสวนบริเวณโคกหนองนาของ
ระวังศพ เดินทางซ้ายอีกไง
คุณปู่คุณย่า โอ้ยระวังระวังกิ้งตกนะ อ่าเดินไป ค่อยๆเดินไปอ่าระวังด้วยระวังด้วยระวังด้วย
เดินข้ามตรงนี้ไป
โอ้ยโอ้ยเป็นการทดสอบ ความสามารถและความอดทนอย่างมาก เพราะว่าเส้นทางนี้ก็ขรุขระพอสมควรเลยนะคะท่านผู้ชม โอ้โหดูดิ
โอ้ยท่านผู้ชม
เจออะไรคะ
ต้นกล้วยเล็ก
ต้น ต้นกล้วยเล็กโอ้เล็กมากเลยเนี่ยกำลังต้นกล้วย
หิว
จิ๋วมากจิ๋วมากไปเลยค่ะเดินไปเลยค่ะ โอ้ อย่าลงไปอย่าลงไปทางนี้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 
ไอ้ไอ้
ทางนี้ทางนี้ พี่ปฏิพาเดินเลยอ่ะบริเวณรอบๆสวน
ระวังหลุม
ของปู่ย่าก็มีหลุมด้วยนี่มีหลุมหลุมใหญ่เริ่มเทิ่มเลย ตกนะโอ้ราบรื่นแล้วราบรื่นแล้ว ราบรื่นแล้วอันนี้คือดินที่ปู่ย่ามาถมใหม่ นะคะ โอ้อันนี้ต้นเหลืองปริยธรที่พ่อปลูกไว้โอ้โหสูงใหญ่มากแล้วเป็นดอกแล้วมั้งเนี่ย
ท่านผู้ชมท่านผู้ชมปลูกไว้โอ้ย
เอ้ย โอ้ท่านผู้ชมไม่ได้ปลูกไว้
มีหลุม ต้องขุด
อ่าเดินไปกับพี่มาดีเลย
ใจ
มีตังอย่าเล่นมันเป็นควานมันนี่ไม่
ขุดใจ
เอาเป็นควันมันควันไปดูดิทางนู้นทางนู้น
ตามพี่มาดีมา
โอ้โหบรรยากาศช่วงเย็น สนุกสนานมากอ่าเดินไปเลยค่ะ
ตามพี่มาดีมาเร็วๆ
นี่ระวังระวัง
โอ้ยท่านผู้ชมก้อนหิน
ให้ท่านผู้ชมดูระหว่างทางก็จะมีต้นกล้วยมีกล้วยด้วยเนี่ยมีกล้วย มีกล้วยโอ้โหลูกโตเลยลูกโต กล้วยลูกโตมากกล้วยน้ำว้า
อย่าพูดแทรกพ่อ
ไปไปเลยไปไปเลยพืชไปเลยไปเลยนะคะท่านผู้ชมท่านผู้ชมตามมาทางนี้นะคะ
ดอกหญ้าเล็กเล็กเล็ก
อุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ยไปแล้วไปเลยเลยครับไปเลยค่ะ
ดอกไม้เล็กเล็ก
มาแล้วมาดูทางนี้มาดูทางนี้มา
เดินไปเลยเลยไปเร็ว ไปเร็วเดินไปเร็วท่านผู้ชม บรรยากาศใกล้ค่ำแล้วนะคะเนี่ยเดินไปเดินไป
เฮ้ยอันนี้ดอกอะไรคะ
ดอกหญ้าเหมือนกันค่ะ
ทำไมมันมันมันทำไมมันไม่เป็นเหมือนเพื่อนมันนะคะ
ไม่เหมือนมันคนละชนิดกันค่ะเดินไปเลยค่ะไปนั่นกล้วยเยอะเลยแบบชม
เหรอคะ โอ้ยอันนี้ใครมาปลูกไว้เนี่ย
ปลูกกับหญ้าปลูกไว้ค่ะ ไปเลยค่ะ
ต้นเล็กๆอ่ะ
ต้นเล็กๆนั่นเล็กๆนั่นแหละ โอ้โห บรรยากาศดีมากเลยนะคะท่านผู้ชม อ่าดูข้างนี้ก็มี นะครับน้ำน้ำต้นกล้วย โอ้โหสองข้างทาง
ท่านผู้ชมพี่ไม่เหรอ
ไม่ไม่รอเลยสองข้างทางก็มีกล้วยเต็มไปหมดเลย
ตังอย่าช้าสิ
อ่า
สองข้างทางก็จะเป็นกล้วย
กล้วยนะนี่กล้วยกล้วยเป็นเครือเป็นเครือเลย
เย้สำเร็จ
ตอนนี้มีกล้วยทั้งหมดอยู่ประมาณสัก สามร้อยต้นถึงห้าร้อยต้นได้ถ้าออกลูกหมดนี่ก็กินไม่หมดต้องขายได้เลยนะครับท่านผู้ชม อ่าเดินไปค่ะ อ่า
ทางนี้เป็นหลุมไหม
หลุมมาข้ามไปเลยค่ะ อ่า
ทางนี้ก็เป็นหลุมทางนี้ก็เป็นหลุม
อ่าน้องมีตังทดสอบหลุม ทดสอบหลุมทดสอบหลุมเราจะไปตรงที่สะพานนะอ่ะพี่ตังเร็วเร็วเร็ว รีบเดินจะข้ามก่อนเร็วเดินเดินข้ามก่อนเร็ว อ๋อจะข้ามแล้วนะคะเอาเร็วไปข้างหน้ามีสะพาน
ไปเร็ว
พาท่านผู้ชมไปชมสะพานสะพานที่ปู่กับย่าสร้างเอาไว้
โอ้ ย
ข้ามได้ไหมดูดิมีตังจะข้ามสะพานได้ไหม พี่มาดีตามเดินไปแล้วตามพี่มาดีไป
เร็วพี่มาเร็ว
โอ้โหนี่ตรงนี้ก็มีต้นกล้วยดิต้นกล้วยดูดิ ต้นกล้วย
สะพานนี้เหรอคะ
ค่ะนี่เป็นต้นกล้วยเต็มไปหมดเลยต้นมะม่วง โอ้มีมะม่วงเล็กก็ได้มี
ในสะพานล่ะค่ะ
มาดูมาดูมาดูนี่มันดีมีมะม่วงเล็กมะม่วงเล็ก
ไม่ต้องดูไม่ต้องดู
มะม่วงเล็กโอ้โหนี่ ติดดินเลยโอ้โหมีตังมาจับมะม่วงเล็กดิติดดินเลยเนี่ยเข้าไปจับแล้ว นี่ดูดิ
นับดู
จับดูดิ โอ้โหหล่นมันหล่นแล้วเนี่ยอันนั้นไม่ได้แล้วโอ้โหระวังระวังระวังอ่าไปเลยไปเลยอ่าลงสะพานให้พี่ดีพาไปลงสะพานนะ
ไป
ลงสะพานลงสะพานลงสะพาน
โอ้
สะพาน
ยน่า
อ่าลงได้ไหม
น่ากลัว
อ่าได้อยู่ได้อยู่ทดสอบความสามารถดิจับมือกันนะ โอ้โหแล้วมีอะไรนี่มีมีดมีมีดโอ้โหอาวุธอาวุธลับ อาวุธนินจาหรือเปล่าเนี่ย <laughs> อาวุธของนินจาอะไรนินจา
อะไรมาขยับอยู่ใน
อ่ะ อ่าพี่มาดีลงไปก่อนเร็ว ลงไปก่อนได้อยู่ได้อยู่
อะไรขยับอยู่ในพุ่มเมื่อกี้
อ่าลงลงไปพี่ดีลงไปก่อนแล้วก็จับมือน้องจับมือน้องอ่ะจับมือน้องอ่ะช่วยช่วยจับมือน้องก่อน
เดี๋ยวเพิ่งลง เดี๋ยวดูก่อน อะไรไหมเนี่ย
จับมือน้องด้วยครับ โอเคมีตังเดินไปเลยค่ะโอเคโอ้เยี่ยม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 โอ้เป็นการทดสอบความสามารถพี่กับน้องกำลังช่วยกันโอ้โหอุ้มเลยอุ้มเลย อ่าเดินไปทีนี้จับราวสะพานด้วย โอ้โหเดี๋ยวลอดใต้อุโมงค์
หัวใจ
นี่เป็นการผจญภัยอย่างมากเลย
โอ้
พี่มาดีน้องมีตัง
ลมลมลม
ผจญภัยอย่างมากเลยนะคะ
สายฝน
เออเดินไปเลยค่ะโอ้โหลอดใต้อุโมงค์เอาเดินไปเลยค่ะคุณพ่อกำลังเดินลอดใต้อุโมงค์ตามไปด้วย อ่าเดินไปเดินไป โอ้โหระหว่างสองข้างทางก็มีสะพาน
ปูนปูนปูน
นะครับสะพานเลย
ปูน
สะพานโอ้โหนี่มีน้ำมีน้ำล้อมล้อมรอบเลยนะคะ โอ้โหปูนปูน
รถไฟไปแล้ว
ปูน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 มีน้ำมีน้ำใช่ทางนู้นอีก
ไปทางนู้นอีก
อ่าอุดมสมบูรณ์มากเลยนะคะ อ่าต้นกล้วยต้นไม้ธรรมชาติ โอเค
ท่านผู้ชมเสียงอะไร
ท่านผู้ชมเสียงอะไรช้าท่านผู้ชมเสียงสัตว์ประหลาดหรือเปล่ามีสัตว์ประหลาดไหมตรงนี้ โอ้โห
พี่สัตว์ประหลาดเหรอ
อ่าสวัสดีท่านผู้ชมกันเราเดินมาถึงตรงนี้แล้ว
เป็นสัตว์ประหลาดนะโอเค หนูจะเดินหนูจะเป็นสัตว์ประหลาดนะอย่าเพิ่งเดินมา
หนึ่งหนึ่ง
อย่าเพิ่งเดินมาหนูจะโผล่หนูจะโผล่มา
อ่าเดินโผล่มาเอามาเร็วสัตว์ประหลาดโผล่มาเร็วโอ้ยสัตว์ประหลาดโผล่มา
โอ้ยสับประหลาดโอ้ยสับประหลาด
โอ้สัตว์ประหลาดโผล่มาแล้วว้าวอ่ะสวัสดีท่านผู้ชมก่อนพี่น้องสวัสดีก่อนอ่าสวัสดีบ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะอ่าบ๊ายบายสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อน